DSS07 Stand Up Deckset Favrneel นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุด deck เริ่มต้นที่โคตรจะจัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะครับโดยในรอบนี้นะครับมาในธีมของเจ้า Nation Dark State อย่าง Favrneel นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการ์ดที่สามารถใส่ได้เพียงใบเดียวใน deck แต่ก็มีลูกเล่นในการบวกหมื่นบวก cri แถมยัง stand vanguard ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการ์ด Dark State อยู่ใน soul ถึง 13 เกรดด้วยกันนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการ์ดใบนี้ครับก็เป็น ace card ของ Last Boss ของเกม Vanguard Dear Days อย่างเจ้าคันจิด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าชุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่คุ้มค่ามากครับเพราะว่านอกจากจะ reprint ของ Summon Dark State อีกหลายๆใบนะครับก็ยังให้ accessory มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น storage นี้นะครับที่เห็น Favrneel กับคันจินะครับและรวมถึงกับ sleeve นะครับแล้วก็รวมถึงกับ decoder หรือกล่องใส่การ์ดและรวมถึงกับ special reprint อีก 5 ใบด้วยนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูในคลิปนี้อีกทีนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe Store นะครับโดยร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง109แยก1นะครับสำหรับใครที่สนใจจะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อก Vanguard ภาษาญี่ปุ่นขำๆนะครับก็ผมเองก็ทิ้งรายละเอียดที่อยู่เบอร์โทรลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วง unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับนี่นะครับก็คือ Stand Up Deckset Favrneel นั่นเองครับกับคันจิกับ ace ของเขาอย่าง Favrneel นะครับซึ่งเป็น unit ของ Cardfight Vanguard D Standard ใบแรกเลยมั้งที่สามารถใส่ได้แค่ใบเดียวใน deck นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเฟียงง้อสุดๆเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตัวหน้ากล่องนะครับรอบนี้ก็จะมีเจ้าคันจิอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเรียกได้ว่าแบบcontrast อะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับเรียกว่าตัวดีอยู่ด้านขวาตัวร้ายอยู่ด้านซ้ายนั่นเองนะครับด้านข้างนะครับแน่นอนว่าตัวฟอนต์ครับก็เป็นฟอนต์ออกม่วงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะแตกต่างจากของแกมเกรสครับที่จะด้านหลังจะเป็นไอคอนคีเทอร์นะครับแต่อันนี้เป็นไอคอนของ Dark State นะครับที่ผสานกับฟอนต์สีม่วงนะครับและตัวด้านข้างก็เป็น Favrneel นะครับถือว่าเท่ใช่หยอกอยู่นั่นเองนะครับด้านข้างก็เป็นชื่อบล็อกนะครับก็คือ Stand Up Deckset Favrneel แล้วก็รายละเอียดสินค้าต่างๆนั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับสิ่งที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนด์คิดด้วยนั่นเองนะครับเพื่อสนับสนุนให้ Vanguard ภาษาญี่ปุ่นนะครับมีงานแข่งแล้วก็อีเวนต์แล้วก็กิจกรรมดีๆต่อไปนั่นเองครับและรวมถึงกับของรางวัลจ๊าบๆอีกมากมายนะครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนด์คิดด้วยนะครับและแน่นอนครับเนื่องจากมันเป็นตัวละครของ Dear Days นะครับแน่นอนว่ามีไอคอนของ Vanguard Dear Days ด้วยนะครับแล้วก็ copyright ของ Character Design นะครับซึ่งแน่นอนว่าบล็อก Favrneel นะครับเป็นเพียงบล็อกเดียวนะครับที่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับแต่ว่าเซโรพูนะครับเพื่อนผมนะครับมันซื้อมาครับก็เลยถือโอกาสนี้ขอใช้มันถ่ายคลิปเลยและกันนั่นเองนะครับชุบ แกะออกมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ปึ๊บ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 ปึ้งนี่นะครับก็เรียกได้ว่าแบบตัวกล่องนะครับก็ค่อนข้างสวยและเท่ใช่หยอกอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับด้านข้างก็เป็นคันจินะครับที่โคตรเท่นะครับแล้วก็ด้านข้างอีกข้างนึงก็จะเป็น Favrneel นั่นเองนะครับและด้านล่างก็เหมือนเดิมทุกประการเลยนั่นเองนะครับถือว่าเฟียงเงาะมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้เฮ้ยยอมรับว่าโคตรเท่นะครับยอมรับว่าเท่จริงนั่นเองนะครับก็ เริ่มจาก decoder หรือกล่องใส่การ์ดก่อนนั่นเองนะครับคือกล่องใส่การ์ดของ Favrneel อ่ะผมเรียกได้ว่าแบบแม่จะขอซื้อต่อไซโร่ดีไหมเนี่ยเกรงใจจังเลยนะครับแต่ว่าเท่มากๆเลยนั่นเองครับก็ตัวหน้ากล่องก็เป็น Favrneel แบบ full art นะครับด้านข้างก็จะเป็นตัวของคันจินะครับและด้านข้างด้านหลังอีกครับเป็นของคันจินะครับและด้านข้างก็จะเป็น Vanguard แล้วก็ไอคอนของ Dark State นะครับก็เรียกว่าเป็นกล่องใส่การ์ดอีกหนึ่งกล่องนะครับที่เรียกว่าโคตรเท่มากๆเลยนั่นเองนะครับอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ deck นะครับแล้วก็ reprint อีก5ใบนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตัว deck นะครับที่เป็น Favrneel แบบเวอร์ชัน common นั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะทราบกันดีนะครับ Favrneel ครับจะได้ก็ต่อเมื่อเราซื้อเกม Vanguard Dear Days มานั่นเองนะครับแต่อันนี้มาในรูปแบบของ common นั่นเองนะครับก็คือสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะอยากเล่น deck Favrneel นะครับแต่ว่ามีงบที่จำกัดนะครับหรืออยากเล่น Vanguard deck อะไรก็ได้นะครับแต่ว่ามีงบที่จำกัดก็สามารถซื้อ Stand Up Deckset Favrneel มาลองเล่นได้นั่นเองครับและที่สำคัญนะครับชุดนี้มัน non-foil ทุกใบนั่นเองครับถ้าเกิดว่าของ reprint ของสามัญหลายใบก็เป็น non-foil หมดเลยก็สามารถหาเพิ่มเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับ Stand Up Deckset อย่าง Favrneel นั่นเองครับแต่เอาจริงๆครับ Favrneel แบบ common เนี่ยมันทำให้ความขลังของ FFR ของ Favrneel ในของ Vanguard Dear Days นะครับมันค่อนข้าง drop พอสมควรเลยก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับแต่ว่าเป็น common ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยนั่นเอง sleeve ของ Favrneel นั่นเองนะครับที่บอกได้เลยว่าโคตรสวยโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายนั่นเองครับเรียกได้ว่าดีไซน์ sleeve ของ Stand Up Deckset นะครับเนี่ยรีวิวมา 2 ชุดนะครับเรียกว่าสวยทั้ง 2 ชุดเลยนั่นเองครับเรียกว่าจ้าบสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับ ฟุ๊บ อึช โอ้แน่นอนครับว่าก็เป็น non-foil หมดเลยนะครับแล้วก็ Favrneel ครับเป็นการ์ดนะครับใบเดียวที่สามารถใส่ได้เพียงใบเดียวใน deck นะครับก็จะมีแค่ใบเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็รายใหม่นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วก็มีไอแรดนะครับน้องปีศาจของเรานะครับและน้องมังกรนะโอ้ยตัวเริ่มตัวนี้โคตรเท่เดี๋ยวขอเซโรฮูดีไหมเนี่ยและแน่นอนว่าก็เป็นพวก reprint ของสามัญต่างๆนะครับที่มาในรูปแบบของ common รวมถึงกับ promo ต่างๆด้วยนั่นเองครับก็ reprint มาหมดเลยนั่นเองครับแล้วก็เนี่ยครับก็เป็นการ์ดใบใหม่นะครับที่มีแค่เฉพาะชุดนี้นะครับที่เป็นของเสริมของ Favrneel นะครับที่ exclusive แค่เฉพาะชุดนี้ชุดเดียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเอฟเฟกต์เดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลังแล้วก็ promo Favrneel ที่มาใน promo งานแข่งเดือนหนึ่งก็มาด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดหลายๆใบนะครับที่ reprint มาโอ้กุนรามก็ reprint มานะครับเรียกว่าเฟี้ยวเงาะสุดๆนะครับลิงก็ reprint นะครับ PG นะครับแล้วก็ Over Trigger แต่ว่า Trigger มี skill นะครับก็ไม่ได้ reprint มานั่นเองนะครับและแล้วเราก็มาดูเจ้าการ์ด reprint ทั้งหมด 5 ใบกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับซึ่งใบแรกนะครับก็คือ promo ของเสริมของ Favrneel นะครับอย่างเอลิกอสนั่นเองนะครับที่มีเทคก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีใส่ vanguard นะครับถ้าเกิดเรามี vanguard ติดชื่อ Favrneel อยู่ในชื่อการ์ดนะครับเราสามารถนำ rear guard ของเรา1ใบนะครับเข้า soul นะครับ rear guard ใบอื่นนะครับที่ไม่ใช่ใบนี้ครับแล้วก็เลือก retire rear guard อีกฝ่ายได้1ใบนะครับจากนั้นครับถ้าเกิดผลเกรดของการ์ดใน Nation Dark State ของเรานะครับมี 13 ใบหรือมากกว่าเราได้หงาย dam ด้วยครับก็เป็นตัวหงาย dam ของ Favrneel ครับเพราะว่า Favrneel ครับเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่ค่า cost มันค่อนข้างแพงนะครับในการ stand van นะครับก็ดีแล้วครับที่มีตัวหงาย dam มาให้นั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นการ์ดของเสริมบาโรนะครับที่เอามาเล่นกับ Favrneel ได้ดีมากๆที่มีเทคก็คือเมื่ออย่างนี้โจมตีใส่ vanguard นะครับ soul charge 1นะครับก็เป็นตัว soul charge ง่ายๆกับ text act ที่อยู่ใน soul ครับ counter blast 1นะครับแล้วก็นำการ์ดใบนี้ที่อยู่ใน soul นะครับออกจาก drop นะครับ soul charge 1ครับและเลือก vanguard นะครับ vanguard ของเรานะบวก power 10,000 จนจบ turn นะครับก็ทำให้ Favrneel ตีแรงขึ้นนั่นแหละครับ และที่เหลือครับก็จะเป็น f a l c a t Performer นะครับซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อมัน boost นะครับเราเลือกการ์ดหนึ่งใบที่มีเกรดต่างกับการ์ดที่อยู่ใน soul ของเรานั่นเองนะครับเอาเข้า soul นะครับก็เป็นการ์ดหนึ่งใบที่ดีเหมือนกันนั่นเองครับที่ reprint มาในชุดนี้นะครับเพราะว่าในบล็อก7นะครับมัน double R นะครับและสุดท้ายครับก็คือ Sweller นั่นเองนะครับ Brainwash Sweller ของเราการ์ดที่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับแล้วก็เป็นการ์ดอันดับหนึ่งที่แพงที่สุดในปี 2022 ด้วยนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard soul charge 1ครับและเทค2ของมันนะครับก็คือถ้า vanguard ของเรานะครับเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับต่อการ์ดที่ soul charge 1ใบการ์ดมี power เพิ่มขึ้นอีก 5,000 นั่นเองก็คือ stack 5,000 ได้เรื่อยๆนะครับถือว่าดีมากเลยครับที่ reprint มาในรูปแบบ common นะครับไม่เหมือนกับตอนที่มัน reprint มาในบล็อก9ที่เป็น triple R รหัสรีนะครับที่ reprint มาแค่ตั้นละใบนั่นเองนะครับก็ดีแล้วครับที่ reprint มาในชุดนี้นะครับจะได้หาง่ายๆนะครับแล้วก็ถูกลงแบบมากๆเลยนะครับและสุดท้ายก็คือ Gracious Gandale นั่นเองครับหรือจอกที่เป็น Persona Ride ใบที่ 5 แต่สำหรับ Favrneel นะครับอาจจะเป็นการ์ดที่ช่วยทำให้ Persona Ride นะครับเพราะว่าการ์ดมันใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับและการ์ดนี้ทำให้ Favrneel ครับสามารถ Persona Ride ได้นั่นเองนะครับซึ่งนี่ครับก็คือ Exclusive Reprint ทั้งหมด 5 ใบด้วยกันเองนะครับแน่นอนว่าส่วนตัวผมมองว่า reprint คุ้มกว่าแกมเกรสเยอะมากเลยครับเพราะว่านอกจากจะ reprint Brainwash Swirler ที่โคตรแพงแล้วเนี่ยก็ยังช่วย reprint เจ้า Forket Performer ด้วยนั่นเองครับที่เป็นการ์ดที่ช่วยเติม soul ที่เป็นของสามัญของ Dark State ด้วยนะครับและแถมยัง reprint หงายดำของ Favrneel นะครับที่โคตรแพงนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับที่ reprint มาในชุดนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว deck กันคร่าวๆเลยครับว่า deck Favrneel นะครับให้อะไรกันมาบ้างนะครับใน main deck ชุดนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วงรีวิวความสามารถการ์ดแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับของ deck Favrneel deck นี้นั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าของส่วนใหญ่อันเนี้ยมัน reprint หมดเลยนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตอธิบายความสามารถแบบเจาะลึกแค่เฉพาะใบใหม่แล้วกันนะครับและที่เหลือจะอธิบายแบบเป็นคร่าวๆแบบคร่าวโคตรๆเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าแต่ละใบให้อะไรกันมาบ้างนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า Favrneel ครับเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ให้ ride line ใหม่มาด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของเกรด0เกรด1เกรด2ก่อนแล้วค่อยมาที่ตัวของ Favrneel ทีเดียวเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า ride line ของเจ้า Favrneel นะครับเทคเหมือนแกมเกรสทุกประการเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากตัวเริ่มของเรานะครับอย่างเจ้านี่เลยครับอย่าง Clock Hand Drago Kid นั่นเองครับที่มีเทคก็คือเมื่อถูก ride ทับถ้าเริ่มทีหลังจั่วหนึ่งครับซึ่งก็เทคก็เหมือนกับตัวเริ่มทั่วไปครับแต่บอกได้เลยว่า art ตัวเริ่มตัวนี้โคตรเท่มากๆเลยครับให้กลิ่นอายของ Gear Chronicle ได้ดีเลยนั่นเองนะครับน่าจะขอซื้อต่อจากเซโรพูนะเนี่ยตัวเริ่มตัวนี้นะครับต่อมาครับในส่วนของเกรดหนึ่งนะครับก็คือ Divergating นะครับ Chopper นั่นเองครับที่ให้มาใบหนึ่งนะครับเทคเหมือนกับตัว ride line เกรดหนึ่งแกมเกรดก็คือโดน ride ทับจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งนะครับไม่ซับซ้อนเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น ride line เกรดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนั่นเองครับเพราะว่าเอามาเล่นกับ Favrneel ก็ค่อนข้างเปลี่ยนมือได้ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆนะครับและสุดท้ายก็คือ ride line เกรด2ที่เทคเหมือนกับ ride line เกรด2ของแกมเกรสนะครับก็คือเกียร์ไรโนที่พุ่งชนนั่นเองครับเทคคอนในช่อง vanguard นะครับถ้าคุณจะทำการ ride จากใน ride deck นะครับ soul blast 1แทนการทิ้งมือ1ใบนั่นเองนะครับก็สำหรับ deck Favrneel ผมมองว่าการ์ดนี้ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยครับเพราะว่าเนื่องจากว่า deck Favrneel นะครับเป็น deck ที่มือน้อยมากๆนะครับและการ์ดใบนี้เอามา soul blast เกรด0ออกนะครับเพราะว่า deck นี้ต้องการผลรวม13 เกรดนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เอามาถุยการ์ดที่แบบไม่ทำให้ soul นะครับถึง 13 เกรดอะถุยทิ้งไปเลยนั่นเองครับเพราะว่าไม่ได้ใช้นั่นเองครับก็เอามาทำให้เราประหยัดมือในการทิ้งค่า cost ในการทิ้งจาก ride line ด้วยนั่นเองครับถือว่าเก่งมากๆครับก็ให้มา1ใบนั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ Ace เกรด3ของเรานะครับอย่าง Favrneel นะครับที่ให้มาถึง 1 ใบนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้เทคของมันอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ผมได้รีวิวมันในคลิปของ Vanguard Dear Days นั่นเองนะครับ ซึ่ง Favrneel นะครับมีเทคอยู่ด้วยกันทั้งหมด4เทคด้วยกันนะครับถือว่าโคตรเยอะนะครับซึ่งเทคแรกนะครับก็คือเราสามารถมีการ์ด Favrneel ใส่ได้แค่1ใบใน deck อันนี้ไหนหลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วกเทค2ของมันนะครับก็คือเมื่อเริ่มต้น main phase นะครับอีกฝ่ายเลือก retire rear guard 1ใบนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ ride ใน turn นี้นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้บวกหมื่นบวก cri จนจบ turn ก็เป็นตัวตี 23 critical บวกเพิ่มอีก1นะครับจนจบ turn การเทค3ของมันนะครับก็คือเมื่อ rear guard อีกฝ่ายถูก retire ใน turn นี้เอาการ์ด1ใบเข้า soul และจั่วหนึ่งก็เป็นการ์ดเปลี่ยนมือนะครับแล้วก็ไปทำให้เร่งให้เติม soul ให้ครบ 13 เกรดไวๆครับ การเทคสุดท้ายก็คือ text auto once per turn ช่อง vanguard เมื่อจบ battle ที่อยู่นี้โจมตี ถ้าผลรวมเกรดของการ์ด Nation Dark State ใน soul ของเรานะครับมี 13 ใบหรือมากกว่า counter blast 2 stand unit นี้ drive -1จนจบ turn นั่นเองนะครับก็ถ้าสมมติว่าเราสามารถปั๊มได้ 13 เกรดในต้นเกมนะครับก็สามารถทำให้มันลุกได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวนะครับเอามาลุกตอนมันตี2 cri น่าจะแรงกว่านั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็น vanguard หนึ่งใบที่เก่งมากๆนะครับเพราะว่านอกจากจะตีมี2 critical แล้วนะครับมันยังสามารถมีเทคลุกนะครับแต่ CB2 ค่อนข้างแพงไปนิดนึงนะครับแล้วก็เงื่อนไขการฟาร์มที่ค่อนข้างยาก แต่ผมว่าชุดนี้ทำให้เงื่อนไขการฟาร์มมันง่ายมากขึ้นกว่าเดิมมาก ๆเลยนั่นเองนะครับ เกรด3ใบต่อมาเขาเป็นหัว R ของบล็อก7นะครับผมจำได้นะครับก็คือเจ้าน้อง T-Post ใบนี้นั่นเองนะครับเทคของมันง่ายๆเลยครับก็คือ counter blast 1นำการ์ดใบนี้เข้า soul เปิด top การ์ด2ใบนะครับแล้วเลือกการ์ด1ใบนะครับ call ลงช่อง rear guard และที่เหลือเข้า soul ครับก็เป็นการ์ดที่ช่วยเติม soul แบบง่ายๆให้กับ deck Favrneel นั่นเองนะครับแต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆมาก็ไม่น่าใส่ใบนี้แล้วนั่นเองครับแต่ว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับเจ้าน้อง T-Post ใบนี้นั่นเองนะครับใบต่อมาครับก็คือเกรด3 promo นั่นเองนะครับก็คือเจ้าน้องตัวนี้นั่นเองนะครับที่เป็นมังกรเขียวที่ให้มาถึง 4 ใบนะครับเทคมันง่ายๆครับก็มี text act once per turn soul blast 2 retire rear guard อีกฝ่ายได้ 1 ใบนั่นเองนะครับก็เอามา soul blast เกรด0ออกนั่นแหละครับเพราะว่าเกรด0ไม่ได้ช่วยทำให้มันเติม 13 เกรดแต่อย่างใดครับก็เอามาถุยทิ้งนะครับเพื่อบึ้ม rear guard อีกฝ่าย1ใบให้ Favrneel สามารถเปลี่ยนมือจั่วได้นะครับกเทค2วันครับเมื่ออยู่นี้โจมตี hit hit อะไรก็ได้ครับ van หรือ rear ครับ soul charge 2นั่นเองครับก็เป็นตัวเติม soul นะครับแล้วก็ตัวบึ้มบอร์ดให้กับ deck Favrneel นั่นเองครับที่ให้มาถึง 4 ใบนั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือ Time Jarret Dragon นะครับที่ให้มาถึง 4 ใบนั่นเองนะครับการ์ดนี้มีเทคดังนี้ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับเอาการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul และจั่วหนึ่งครับเป็นใบเปลี่ยนมือนั่นเองนะครับก็เก่งใช้ย่อยเหมือนกันนั่นเองนะครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับเกรด 3 น่าจะใบสุดท้ายแล้วนั่นเองครับก็คือของใหม่นะครับที่มี Exclusive เฉพาะ Deckset ชุดนี้นะครับของเจ้า Favrneel ครับที่เป็นของเสริมใหม่นะครับอย่างบารอนนรกโคโรดิสนั่นเองนะครับเทคแรกนะครับเมื่อจบ battle ที่อยู่ในนี้โจมตีใส่ vanguard นะครับถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Favrneel อยู่ในชื่อการ์ดเอามันเข้า soul เลือก retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับกับเทค2มันนะครับก็คือ text ใน soul ในช่วงเริ่มต้น ride phase นะครับถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Favrneel อยู่ในชื่อการ์ด bind การ์ดใบนี้นะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับแล้วก็ activate persona ride จนจบ turn นี้นะครับเราจะไม่สามารถ persona ride ได้นะครับแล้วก็เราไม่สามารถ ride แบบปกติได้นะครับแต่ว่า deck Favrneel ครับเราไม่ได้ ride อยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าการ์ดหนึ่งใบครับที่ทำให้เรา persona ride ได้ง่ายขึ้นนอกเหนือจากการเชสกันเล่หรือจอกนั่นเองนะครับก็เป็น persona ride ใบที่ 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็จอกก็เป็นใบที่ 6 นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบที่เฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองครับ ที่ทำให้ Favrneel Persona ride ได้ง่ายขึ้น และก็สามารถเอาเข้า soul เพื่อเพิ่มให้มันเป็น 13 เกรด แล้วก็บึ้มไปกับอีกฝ่ายได้ 1 ใบ ถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับคาโรดิสนั่นเองนะครับ เกรด2ใบต่อมานะครับก็คือ promo งานแข่งนะครับตั้งแต่เมื่อต้นปีนะครับอย่างเจ้า promo เสริม Favrneel ใบนี้นั่นเองนะครับเทคมันง่ายๆนะครับก็คือ text ใน soul ถ้าเกิดไม่ได้ ride ใน turn นี้นะครับการ์ดนี้เกรดบวก2นะครับก็คือถือว่าเป็นเกรด 4 ใน soul นั่นแหละครับกระเทค2นะครับ text ใน soul ถ้าสมมุติว่า vanguard ของเรานะครับเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าโจมตีนะครับและเราไม่ได้ ride ใน turn นี้ เราสามารถบายการ์ดใบนี้ครับและแถวหน้าของเราบวกเพิ่มอีก 5,000จนจบ turn นะครับก็คือเป็นการ์ดหนึ่งใบที่ทำให้ Favrneel กับแถวหน้าของเราตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับถือว่าการ์ดหนึ่งใบที่เก่งมากๆครับเพราะว่าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ถือเป็นเกรด4นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ ride อะไรเลยนะครับเกรด 2 ใบสุดท้ายแล้วนั่นเองครับก็คือเจ้าอาชูดานั่นเองครับที่ให้มา 2 ใบนั่นเองนะครับอาชูดามีเทคดังนี้ครับถ้าใน soul เรามีการ์ด7ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้ shield 5,000เป็น shield 10,000นะครับการเทค2นะครับที่เรียกว่าโคตรมีประโยชน์ครับก็คือเมื่อ retire จากช่อง guardian ครับเอามันเข้า soul นั่นเองครับก็ถือว่าการ์ดหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยครับอย่างเจ้าอาชูดานะครับที่ให้มาถึง 2 ใบนั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นในส่วนของเกรดหนึ่งนะครับก็เริ่มจากนี่เลยครับกุลกรามนะครับที่ให้มาถึง 2 ใบครับเทคแรกครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear soul charge 1กับ text 2 text act ในช่อง rear guard นะครับ soul blast 3จั่ว1นั่นเองนะครับก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ช่วยเติม soul นะครับเพื่อให้เร่งให้ครบ 13 เกรดนะครับกับ soul blast 3เพื่อจั่ว1ก็คือถุยเกรด0ทิ้งเพื่อจั่วการ์ด1ใบนั่นเองครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับกุลกรามนะครับเรียกได้ว่าเป็นของสามัญของ Dark State นะครับที่เพิ่ง reprint มาในชุด SS05 เหมือนกันนะครับแล้วก็ reprint มาอีกทีในชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเจ๋งไม่น้อยเลยครับกับกุลกรามนะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งใบต่อมานะครับก็คือลิงนะครับที่เพิ่ง reprint มาใน SS05 เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ reprint มาในชุดนี้ด้วยเหมือนกันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard เปิด top 2ใบครับเลือก1ใบนำเข้า soul และที่เหลือใต้กองนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยครับกับลิงนะครับเพราะว่าเราสามารถเช็ค top แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบครับเอาเข้า soul และที่เหลือใต้กองก็เท่ากับว่าเราสามารถเรียงการ์ดได้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เติม soul ที่โคตรจะ free cost สุดๆเลยนั่นเองครับก็ให้มา2ใบถือว่าดีมากๆเลยครับสำหรับ deck set ชุดนี้นะครับต่อมาครับก็คือ PG Dark State ครับซึ่งเป็น PG จากบล็อก 6 นั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ครับเลือก unit หนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ถ้ามือเรามี 2 ใบหรือมากกว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับก็คือสมมติว่าเรามี PG ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้นะครับแล้วเราเอา PG ใบนี้ไปการ์ดนะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับก็ดีเลยครับที่มัน reprint PG ไม่ทิ้งมือมาให้นะครับทำให้เราหาของได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาครับเป็น Line Up Trigger นะครับก็ได้แก่กามาชิเอลนะครับก็คือได้เจอปุ๊บนะครับ vanguard ของเราบวกหมื่นบวก1 cri ตลอดเกมนะครับ cri นะครับซึ่งเป็น cri จากบล็อก1นะครับจำนวน 4 ใบนะครับ cri จากบล็อก6นะครับที่เป็น cri มังกรอีก 4 ใบนะครับ draw ที่เป็นจากบล็อก6นะครับอีก 3 ใบนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ heal จากบล็อก 6 อีกใบนึงครับที่เป็น 4 ใบที่เป็น Nightmare Draw นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า Line Up Trigger นี้ก็เป็น Line Up มาตรฐานนะครับก็คือ cri 8 draw 3 heal 4 over 1ครับเป็น Line Up Trigger สำหรับการเล่น D Standard ปกติอยู่แล้ว ก็แน่นอนว่า Favrneel ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่จัด Line Up Trigger นี้มาก็ Pressure ด้วย cri นั่นแหละครับเพราะว่าไหนๆ van ก็ลุกได้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของเจ้าการ์ดใหม่แบบคร่าวสุดๆนะครับว่าเอามาเล่นกับ Favrneel ครับแล้วมันจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น board tip แบบโคตรคร่าวๆนะครับว่าถ้าเกิดเรามีโคโรดิสนะครับทำให้เกมเกมนี้นะครับมันง่ายขึ้นขนาดไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี้ยจะสมมุติเลยนะครับว่าเราเล่นเจ้า Favrneel ไปได้ประมาณ 2-3 turn แล้วนั่นเองนะครับก็มีเกรดประมาณ 6 7 นะครับอันนี้ถือเป็นเกรด4นะครับเป็น 11 14 ใบนั่นเองครับเรามีเกรด 14 เกรดแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่า deck นี้ครับเราไม่สามารถ ride ได้นะครับ Stand and Draw นะครับแล้วก็ทำการกด text ของ Horodis นะครับใน soul นะครับ ถุยไปนะครับไปบายนะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับในเคสนี้เราทิ้งเป็นกุลกรามไปก็ได้ครับแล้วก็ activate persona ride ครับเจอการ์ดหนึ่งใบครับแถวหน้าบวกเพิ่มอีก 10,000นะครับ และแน่นอนครับว่าหลังจากนี้เราก็กด text main phase ของเจ้า Favrneel นั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ ride ใน turn นี้นะครับก็บวกหมื่นบวกคิแล้วก็อีกฝ่ายเลือกบึ้ม rear guard อีกฝ่ายได้1ใบนะครับเท่ากับว่ามันจะตีอยู่ที่ 33 2 cri นั่นเองครับแล้วก็กดเทคเลยนั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้เกรดเราไม่ครบ 14 เกรดแล้วนะครับก็จะเป็นแค่6บวก4นะครับเป็น 10นะครับมีแค่ 11 เกรดนะครับเราก็เอาเกรด3อะไรก็ได้นะครับเข้า soul ไปนั่นเองครับแล้วก็จั่วการ์ด1ใบนั่นเองครับเป็น Horodis อีกใบหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ครับเราก็ครบ 14 เกรดนะครับพอโฮโรดิสมานั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา battle กันเลยแล้วกันนะครับอ๋อเกือบลืมไปครับ Persona Ride ด้วยนะครับก็คือไอพวกนี้บวกหมื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนครับว่าเราจะให้ Favrneel ซัดหน้าก่อนนั่นเองนะครับเพื่อที่เราจะเอา trigger นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเราให้ฟาวเคส boost ไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อให้กด condition นั่นเองนะครับแน่นอนว่า skill ฟาวเคสครับเลือกการ์ดที่มีเกรดไม่ซ้ำกับการ์ดที่อยู่ใน soul เรานะครับในเคสนี้เราเลือกเกรด2ใบนี้นั่นครับแต่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับเฮ้ยพี่การ์ดไปเนี่ย เป็นเกรด2ไม่เหรอ มันอยู่ใน soul อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ ก็แน่นอนครับว่าการ์ดเนี้ยถ้าเกิดอยู่ใน soul ครับมันถือเป็นเกรด4ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถเอาเจ้าเกรด2ใบเนี้ยเข้า soul ได้นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราจะมีเกรด2อยู่2ใบใน soul นะครับ ซึ่งการ์ดเนี้ยก็ถือเป็นเกรด4นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีหลุมไอเนี้ยอีกหนึ่งใบครับ แล้วเรามีฟาวเคสอีกตัวหนึ่งก็เอาไอเนี้ยยัดกลับเข้าซ้ำไปได้อีกนั่นเองครับ เพราะว่าตอนเนี้ยอยู่ใน soul มันอยู่ในฐานะของเกรด4ไม่ใช่เกรด2นั่นเองนะครับ เท่ากับว่ามันตีอยู่ที่ 3341 นะครับ2 cri 2 drive ครับ first check ครับ cri ครับ แน่นอนว่าในเคสนี้เราให้ไอตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวไงแดมเรานะครับ แล้วก็ second check ครับเป็นอาชูรานะครับ ไม่มี trigger ครับจากครับกด text Favrneel เลยครับ CB2 ครับเพราะเนื่องจากเรามี Dark State ครบ 14 เกรดนะครับลุกครับ drive -1 นั่นเองนะครับ นับเกรดแป๊บนึงนะครับ 3 6 16 17 นะครับ เรามี 17 เกรดนะครับ ก็ตีไปเลยนั่นเองนะครับ 33 2 cri บายใบนี้หน่อยนะครับ ให้แถวหน้าบวกเพิ่มอีก 5,000 นะครับ ก็เท่ากับว่ามันจะเป็น 38 2 cri 1 drive นั่นเองนะครับ ได้เช็คไปครับ บอร์ดไม่มี trigger น่าเสียดายจริงๆครับ แล้วก็ฮาโรดิสตีครับ เป็น 28 36 สามารถกดเทคฮาโรดิสได้นะครับ คือเอาเข้า soul แล้วก็บึ้ม rear guard อีกฝ่ายได้ 1 ใบนะครับ และต่อมาครับก็คือไอตัวไงแดมครับ ตีอยู่ที่ 33 38 นะครับ 46 นะครับ เอาการ์ด1ใบของเราเข้า soul ไปนะครับ แล้วก็ไงแดมนั่นเองนะครับ แล้วก็บึ้ม rear guard อีกฝ่ายได้1ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการมาถึงเจ้าคาโรดิสครับทำให้ deck เนี้ยมันสามารถ persona ride ได้แล้วนั่นเองครับทำให้การเล่น deck เนี้ยแล้วก็การฟาร์มถึง 13 เกรดนะครับค่อนข้างง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับที่ดู combo การเล่นนี้ครับแล้วแบบรู้สึกสนใจ play style ของ Favrneel ครับผมเองก็จัด deck list แบบ draft ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วครับ อย่าง deck list ที่ขึ้นอยู่ในภาพนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งใน deck list นี้ครับจะมีการ์ดอยู่2ใบครับที่ไม่ได้อยู่ใน deckset ชุดนี้ ซึ่งก็คือตัว ride ไล่เกรดหนึ่งอย่างเจ้า Accelerate Dragon นะครับซึ่งการ์ดใบนี้ครับมีเทคก็คือถ้าอยู่ในช่อง rear guard guardian หรือ soul นะครับถ้า vanguard ของเราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าการ์ดใบนี้เกรดเพิ่มขึ้นเป็น2นะครับเท่ากับเป็นเกรด3นะครับเท่ากับว่าเราสามารถทำให้ Favrneel ต้นเกมครับขึ้น 13 เกรดได้ไวยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้ถือเป็นเกรด3นะครับไม่ใช่เกรด1นะครับและนอกเหนือจากในการ์ดใบนี้ครับยังมีเทคเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าใน soul เรามีเกรด3เราสามารถ soul charge 1ได้นะครับและถ้าเกิดเรา soul charge การ์ดเกรด3ด้วยความสามารถนี้ครับเราเลือกการ์ดเกรด3จาก drop 1ใบแล้วก็เอาเข้า soul ได้อีกก็คือเป็นการ์ดที่ช่วยเร่งให้ Favrneel มี 13 เกรดได้ไวยิ่งขึ้นนะครับถ้าป๊อกจริงๆก็คือสามารถไวได้ตั้งแต่เริ่ม ride Favrneel ครั้งแรกเลยซะด้วยซ้ำนั่นเองนะครับก็อีกหนึ่งใบนะครับก็คือ Steam Scala Sagon นะครับที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้เอามาใส่ในโคโน7นั่นเองนะครับที่มีเทคก็คือเมื่อ boost นะครับเลือก unit 1ใบที่กำลังถูก boost ให้กับ unit นี้นะครับแล้วก็มอบเทคให้เลยนะครับก็คือจนจบ turn นะครับเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ก็เอาหลุม 2 ใบเข้า soul นั่นเองครับซึ่งการ์ดใบนี้ก็เอามาเติม soul แทน Falcon Performer ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า Favrneel มาในรอบนี้ค่อนข้างที่จะเก่งแบบก้าวกระโดดสุดๆนะครับเพราะว่าแค่มีทำให้มัน persona ride ได้ง่ายขึ้นก็ทำให้มันเก่งขึ้นแถมยังบึ้ม rear guard ได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็เติม soul ให้มันถึง 13 เกรดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Stand Up Deckset ของ Favrneel ครับบอกได้เลยว่าการมาถึงของ Deckset ชุดนี้ครับทำให้ Favrneel ครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยนั่นเองครับถึงแม้ข้อเสียของมันนะครับก็คืออยู่ในการที่ deck มันมือโคตรบางเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยการที่มีของเสริมใหม่มาครับทำให้มันสามารถ Persona Ride ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องพึ่งพาจอกอีกต่อไปนะครับและรวมถึงกับการที่ทำให้ถึง 13 เกรดได้ง่ายแบบง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นเองครับถือว่า Favrneel เป็นอีกหนึ่ง deck ที่เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆเลยครับสำหรับการมาถึงกับของเสริมและก็ของ reprint ของ deckset ชุดนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเฟียงเหมาะสุดๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นะครับโดยร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง109แยก1นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจจะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อก Vanguard ภาษาญี่ปุ่นขำๆนะครับผมทิ้งที่อยู่เบอร์โทรลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย